这是格斗擂台上千年难得一遇的场面。当这个男人跪下的那一刹那，我就在想，这个男人简直是太怂了。当我看完比赛之后，才意识到自己格局小了。这是一场真正男人之间的对决，有。
มุมมองชาวเน็ตจีน เมื่อมีชาวเน็ตจีน นำคลิปศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย ลงในสื่อสังคมออนไลน์จีน เกี่ยวกับกรณีนักมวยคุกเข่ายกมือไหว้ เพื่อให้ความเคารพคู่ต่อสู้หลังจบเกม ก็มีชาวเน็ตจีนเข้าไปแสดงความคิดเห็น ในมุมมองต่างๆจำนวนมาก แตกต่างหลากหลายความคิดความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น บางคนก็เห็นดีเห็นงามกับการเคารพคู่ต่อสู้หลังจบเกม บางคนก็ไม่เห็นด้วยกับการคุกเข่าให้คู่ต่อสู้ ถือว่าเป็นการดูถูกฝ่ายตรงข้ามเป็นอย่างมาก วันนี้แอดก็แปลคอมเมนต์ชาวจีนมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคย ย้ำว่าเป็นมุมมองชาวเน็ตจีนส่วนหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าคนจีนทั้งหมดจะมีมุมมองความคิดแบบเดียวกัน เนื้อหาบทความจากมุมมองทั้งหมดแปลมาจากภาษาจีน โดยใช้ Google แปลและแอปแปลภาษาของจีนมาช่วยแปล บรรยายเสียงโดยปัญญาประดิษฐ์ อาจมีคำที่ผิดเพี้ยนไปบ้าง ต้องขออภัย พวกเขาจะคิดอย่างไร เรามาลองฟังมุมมองชาวเน็ตจีนท่านแรกกันเลย
เป็นมวยที่มีคุณธรรมมากที่สุดในโลก
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
การคุกเข่านี้เป็นการดูถูกนักมวยคนอื่น เขาอยู่ในสภาพดียกเว้นเลือดออก
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
มารยาทแตกต่างกันแต่ละประเทศ คนไทยนี่คือมารยาทสูงสุดในประเทศไทยที่หลายคนไม่รู้และไม่เข้าใจ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ความนอบน้อมของนักมวยสมควรได้รับความเคารพฉันชอบสิ่งนี้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่คือความเคารพซึ่งกันและกัน มารยาทของศิลปะการต่อสู้มวยไทย
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่เรียกว่าศีลธรรมและศิลปะการต่อสู้ ถ้าชนะแล้วจะปล่อยให้คนไปสู่ทางตันทำไม
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ไม่มีสิ่งใดจะคุกเข่าลงได้สำหรับคนจีน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่คือกีฬาการต่อสู้ไม่ใช่สนามรบที่จะเอาเป็นเอาตาย
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คนที่ยืนควรเคารพต่อคนที่คุกเข่าด้วยพวกเลือดร้อนคงทำไม่ได้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
จุดประสงค์ของการเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ ไม่ใช่เพื่อเอาชนะคนจนตายการคุกเข่าคือการเคารพชีวิตผู้อื่น นี้คือมารยาทมวยไทย
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
มวยรูปแบบไหนสมรภูใจอ่อนให้ศัตรู คนที่ล้มคือตัวเขาถึงจะโงหัวไม่ขึ้น ก็ยังยืนหยัดทำเพื่ออะไรศักดิ์ศรีของชาติจีน ถ้าจะเอาฤทธานุภาพจะพาผู้อื่นไปคนแกร่งไม่มีใจชิงชัง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คนคุกเข่าเป็นคนจริงที่มีน้ำใจนักกีฬา ที่มีความสามารถนี่คือฮีโร่ตัวจริง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
หลายความคิดยังโง่เขลานี้คือเกมไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่าคน การเคารพผู้อื่นเป็นมารยาทของนักมวยไทยเขาเป็นคนจิตใจดีมาก
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่แหละคนโหดร้ายตัวจริง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
มิตรภาพมาก่อนการแข่งขันและในภายหลังจบเกมที่เรียกว่าน้ำใจนักกีฬา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
การแข่งขันไม่ใช่การต่อสู้แบบเอาเป็นเอาตายมวยไทยมีแบบแผนตามกฎกติกา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
มีคนใจอ่อนแบบนี้มาต่อสู้ได้ยังไง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ภูมิปัญญาอันยิ่งใหญ่ฉันชื่นชมคุณ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
รู้ว่าเขาไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ในระยะหลัง ดังนั้นเขาจึงชนะด้วยวิธีนี้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นักมวยคุกเขาหลังจบเกมจะเอาชนะภายหลังได้อย่างไรเมื่อเกมยุติลง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ฉันต้องการฝึกศิลปะการต่อสู้มวยไทย
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
สมควรแก่การเคารพของผู้ที่มีน้ำใจนักกีฬา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่ไม่ใช่กรณีที่คุณไปประเทศอื่น คนอื่นๆจะบอกว่านักมวยจากประเทศของเขา เอาชนะนักมวยจากประเทศหนึ่งด้วยการคุกเข่า
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
รุ่นน้องขอโทษรุ่นพี่หลังจากเกมจบลง มันเป็นปกติทางมารยาทมวยไทย
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
มันไม่จำเป็นต้องฆ่ากันตายบนเวที คุณธรรมมันมีมาแต่กำเนิดจริงๆ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
เช่นเดียวกับบรูซลีเขามีคุณธรรมสูงในศิลปะการต่อสู้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
เคารพในชีวิตผู้อื่นคุณก็จะได้รับการเคารพเช่นกัน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นั่นเป็นเหตุผลที่จีนเราไม่สามารถพิชิตโลกได้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ห้าพัน ปีแห่งความอ่อนน้อมถ่อมตนของจีน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ด้วยจิตใจและภาพรวมมันเป็นศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริงมาช้านาน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คู่ต่อสู้เลือดไหลกังวลทนต่อยหนักไม่ไหวเลยยอมแพ้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
เมื่อคุณต่อสู้ในสนามรบอย่าอ่อนข้อและอย่าแสดงความเมตตา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่คือคุณธรรมของศิลปะการต่อสู้มวยไทย
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คุณไม่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ในสนามรบได้ นับประสาอะไรกับการคุกเข่าแพ้ก็คือแพ้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่คือคุณธรรมของศิลปะการต่อสู้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ความใจดีของคุณเป็นทุนที่คนอื่นจะกลั่นแกล้งและดูหมิ่นคุณในอนาคต
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
หลังจากฉากนี้เพื่อนที่ดีเพิ่มอีกสองคน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่คือศิลปะการต่อสู้
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
จีนเป็นประเทศที่มีมารยาท พิธีกรรมมาก่อนทหารมาเป็นอันดับสอง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
สมควรแก่การเคารพมารยาทนักมวยไทย
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
จะทำอย่างไรถ้าเขาถูกต่อยในขณะที่คุกเข่าลง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ฉันไม่สามารถคุกเข่าลงได้ไม่ว่ายังไงก็ตาม
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คุกเข่าไม่ได้เลยผู้ชายคุกเข่าให้พ่อแม่และท้องฟ้าเท่านั้น
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คุณไม่สามารถคุกเข่าลงได้ง่ายๆในประเทศจีน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
หมัดมวยไทยคือจิตวิญญาณมารยาทของนักกีฬา การแข่งขันในเกมไม่ใช่การฆ่าเพื่อชัยชนะ
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คือแบบจู่ๆฉันก็ชอบเมืองไทยมารยาทดีงาม
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ยอดเยี่ยมนี่คือศิลปะการต่อสู้และความเคารพมิตรภาพในเกมกีฬา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
เห็นได้ชัดว่าระฆังดังขึ้นเกมจบลงกรรมการหายไป
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ผู้มีเมตตาจะเห็นคุณงามความดี ผู้มีสติปัญญาก็ย่อมเห็นแก่นแท้ของปัญญา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ผู้คนส่วนมากยังคิดว่าคู่ต่อสู้คือนักรบตัวจริง ที่ปกป้องศักดิ์ศรีของเขาด้วยชีวิต ซึ่งเหนือกว่าศิลปะการต่อสู้ในเกมกีฬา
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คุกเข่าทำไมมีทองคำอยู่ใต้เข่าของชายผู้นั้นหรือ ไม่ใช่ว่าสู้ไม่ได้แล้วเรียกว่าธรรมชาติของมนุษย์
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
แพ้ก็มีหน้าชนะก็ถ่อมตัว แข็งกร้าวอ่อนโยนมีคุณธรรมสูง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
นี่คืออานิสงส์ของการแข่งขันกีฬานักเตะคนนี้มีคุณธรรม
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นการยอมแพ้ แท้จริงมันกลายเป็นความอ่อนน้อมและความใจกว้าง
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
คุณเป็นคนดีมาก แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่าผู้ชายผมสีเหลืองมาจากประเทศไหน แต่ในการแข่งขันครั้งนี้ฉันคิดว่าผู้ชายที่มีผมสีเหลืองคือผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ ผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่เขาได้รับความเคารพจากทุกคน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านต่อไปครับ
มันแค่เกมต่อสู้การทนุถนอมชีวิตเป็นมารยาทมวยไทย ฉันกำลังต่อยมวยเป็นเช่นกัน
มุมมองชาวเน็ตจีนท่านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ครับ
สิ่งนี้แสดงถึงจิตวิญญาณแห่งมิตรภาพเป็นอันดับแรก และการแข่งขันเป็นอันดับสองนี้คือน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ